เอาละครับ กลับมาเจอพวกเราทีมขับซ่าอีกครั้งหนึ่งในคันเดิมครับ All New Corolla Cross ครับ ในการทดสอบในครั้งแรกเนี่ยจะเห็นว่าเราได้พาดูตัวรถรอบคันไปแล้ว ได้ดูรายละเอียดของอุปกรณ์ออปชันในตัวรุ่นที่เราทดสอบนั่นก็คือ Hybrid Premium Safety ครับ ในคันนี้ออปชันเดิมครับ Hybrid Premium Safety แต่ว่าในคราวนี้เนี่ยเรานำออกมานอกสนามทดสอบแล้ว จากเดิมที่เราได้ทดลองเพียงสั้นๆนะครับในสนามของ Toyota Driving Experience แต่ในครั้งนี้จะเป็นการทดลองขับขี่แบบใช้งานจริงครับ วิ่งในสภาพการจราจรแล้วก็รวมถึงการทดสอบวิ่งทางไกลด้วย ซึ่งก็จะได้ข้อมูลในเรื่องราวเกี่ยวกับตัว All New Corolla Cross ที่หลายคนยังสงสัยว่า เอ๊ะ พอเปรียบเทียบแล้วเนี่ย รถคันนี้เนี่ยพอบอกว่าถูกพัฒนาต่อยอดมาจากตัว Toyota Corolla เองที่เป็นรูปแบบของรถซีดาน คนก็บอกว่าอืมขนาดมิติตัวรถมันอยู่ระหว่าง segment ไหนล่ะ บี เอส ยู วี อย่างของคัน ซี เอช อาร์ หรือว่า เอ๊ะ จะเป็น ซี เอส ยู วี ซึ่งหลายคนก็มองบอกว่ารถไซส์นี้มันต้องเป็น บี เอส ยู วี ดิ แต่ว่าบางคนก็บอก อืม เขาว่าเป็นเป็น ซี เอส ยู วี นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเคลียร์ครับว่าดูเปรียบเทียบขนาดกับคัน ซี เอช อาร์ แล้วก็ Corolla Cross มีช่วงระยะฐานล้อความกว้างมิติของตัวถังรถเนี่ยแตกต่างกันยังไง แล้วก็มาวัดเลยครับว่าถ้าเกิดมันไปอยู่ใน B segment ล่ะมันจะเป็นแบบไหน มาอยู่ใน C ล่ะ กับเพื่อนคู่แข่งรอบๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับ หากเปรียบเทียบเรื่องระยะของฐานล้อระหว่าง ซี เอช อาร์ กับ Corolla Cross จะเห็นว่าช่วงระยะห่างระหว่างล้อหน้าถึงล้อหลัง วัดจากกึ่งกลางดุมอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรเท่ากันพอดี และเมื่อดูเทียบระหว่างความกว้างของล้อหน้ากับล้อหลังจะเห็นว่าความกว้างของ Corolla Cross ในคู่หน้านั้นกว้างมากกว่าอยู่เพียง เก้า มิลลิเมตร และทางคู่หลังห่างกันอยู่เพียง หนึ่ง มิลลิเมตร นั่นคือมิติของช่วงล่างและฐานล้อแทบจะเท่ากันเลยทีเดียว หากเทียบกันที่มิติภายนอกของตัวถังรถจะเห็นว่า Corolla Cross มีความยาวที่มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และความกว้างของตัวรถที่มากกว่าอยู่ สามสิบ มิลลิเมตร โดยมีความสูงของตัวรถที่มากกว่าจาก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งก็ทำให้ภายในห้องโดยสารมีเนื้อที่เหนือศีรษะ และก็พื้นที่สัมภาระทางด้านท้ายที่กว้างมากกว่าอย่างชัดเจน และเมื่อนำเจ้า Corolla Cross มาเปรียบเทียบในเรื่องของมิติตัวถังใน เอส ยู วี B segment จะเห็นว่าจากเดิมที่ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่เพิ่งเปิดตัวมามีขนาดใหญ่มากที่สุด ถ้า Corolla Cross มาอยู่ในกลุ่ม บี เอส ยู วี ก็จะมีขนาดใหญ่มากที่สุดสำหรับตัว เอส ยู วี ใน segment นี้ แล้วถ้า Corolla Cross จะมาอยู่ในกลุ่มของ ซี เอส ยู วี ล่ะ จะเห็นว่ากลับทางกันทันที จากเดิมที่ตำแหน่ง รถที่มีความยาวมากที่สุดใน ซี เอส ยู วี เป็นของ X-Trail และกว้างมากที่สุดเป็นของ ซี อาร์ วี แต่หลังจากที่ตัว เอ็ม จี เอช เอส เปิดตัวขึ้นมา ถ้าเราดูในเรื่องของขนาดมิติโดยเทียบเอากว้างคูณยาวแล้วแล้วก็ขนาดตัวถังโดยรวมแล้ว เอ็ม จี เอช เอส เป็นที่หนึ่ง ตามมาด้วย X-Trail ซี อาร์ วี ซี เอ็กซ์ ห้า และปิดท้ายด้วย Corolla Cross อ่ะไม่ต้องทะเลาะกันนะว่าสรุปแล้วมันเป็น บี เอส ยู วี หรือว่า C ก็ดูเปรียบเทียบในช่วงตัวเลขหลักๆที่เราควรจะดูก็คือช่วงความกว้างของระยะล้อนะครับแล้วก็ระยะฐานล้อช่วงล้อหน้ากับล้อหลังว่ามันแตกต่างกันแบบไหนซึ่งก็จะมีผลในเรื่องของการขับขี่ขนาดความกว้างของตัวรถและก็รวมถึงพื้นที่ภายในห้องโดยสารถ้าเกิดมองถึงพื้นที่ภายในห้องโดยสาร Corolla Cross ถือว่ามีการปรับพัฒนาดีไซน์ในหลายๆจุดด้วยกันรวมถึงมีการออกแบบและก็การให้อุปกรณ์ภายในที่เพิ่มเติมมากขึ้นซึ่งถ้าดูขนาดมิติภายในแล้วเทียบกับ ซี เอช อาร์ น่าจะเห็นภาพชัดเนื่องจากว่าช่วงระยะระหว่างล้อหน้าถึงล้อหลัง Corolla Cross เนี่ยเท่าๆกับ ซี เอช อาร์ แต่ว่าการใช้งานความอเนกประสงค์และรวมถึงพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมีพื้นที่ให้มากกว่าที่สำคัญก็คือในเรื่องของความสะดวกสบายสำหรับอุปกรณ์และก็ตำแหน่งท่านั่งในส่วนต่างๆเน้นสำหรับผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางไปมากขึ้นอืมเริ่มสนใจแล้ว Corolla Cross แต่ว่าเราจะเลือกรุ่นไหนดีล่ะ Corolla Cross เนี่ยถูกวางตัวรุ่น trim ย่อยเป็นทั้งหมด สี่ trim ด้วยกันครับ เริ่มต้นด้วยรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี มีมาให้เลือกรุ่นเดียวครับ ไม่ได้มีตัว trim แยก แต่ว่าในรุ่นไฮบริดนั้นมีซอยย่อยถึง สาม รุ่นด้วยกัน โดยคันที่เป็นท็อปก็คือ Hybrid Premium Safety นะครับ ราคาแตกต่างจากรุ่นเริ่มต้นเนี่ย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน อันนี้คือช่วงแนะนำตอนนี้หมดไปแล้วกลายเป็น เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ในขณะที่รุ่นท็อปคันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ ในคันนี้ถือว่าเป็นระบบไฮบริดที่มีการพัฒนามาเป็น generation ที่ สี่ ของ Toyota แล้วครับ นอกจากนั้นในเรื่องของพละกำลังการตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ generation ใหม่ที่มีความสามารถในการเก็บประจุไฟ แล้วก็ทำให้ระบบไฮบริดเนี่ยสามารถใช้งานมอเตอร์ได้เพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในเรื่องของอัตราเร่งการตอบสนองเมื่อวัดคันนี้กับ ซี เอช อาร์ แล้วก็ในกลุ่มรวมของ SUV ทั้งหมดที่ขายในบ้านเราแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ โดย ซี เอช อาร์ ที่เรานำมาเปรียบเทียบอัตราเร่งนั้นจะเป็นรุ่น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หากเอาตัวรุ่นไฮบริดมาเทียบกันก็จะเห็นว่าอัตราเร่งจริงๆแล้วใกล้เคียงกันมาก นั่นก็เพราะว่าอัตราเร่งของตัวรุ่นไฮบริดนั้น คู่นี้แชร์แพลตฟอร์มเครื่องยนต์เทคโนโลยีไฮบริดร่วมกัน และน้ำหนักตัวถังใกล้เคียงกันมาก คนอาจจะคิดว่า Corolla Cross มีน้ำหนักที่หนักมากกว่าตัว ซี เอช อาร์ Hybrid แต่ความจริงแล้วถ้าดูน้ำหนักของ ซี เอช อาร์ ในรุ่น Hybrid High จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัม ส่วน Corolla Cross ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ในรุ่นท็อปอยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยสามสิบ จะเห็นว่า Corolla Cross เบากว่าอยู่ สามสิบ กิโลกรัม คันที่เรามาเทียบกับ ซี เอช อาร์ ในรุ่นเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ในช่วงเริ่มต้นจาก ศูนย์ถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Corolla Cross Hybrid สามารถนำ ซี เอช อาร์ ในรุ่นเบนซิน หนึ่งจุดแปด ไปด้วยเวลา สามจุดสามสอง วินาที ถึงความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Corolla Cross Hybrid ยังนำ ซี เอช อาร์ รุ่นเบนซินอยู่เล็กน้อย ด้วยเวลาที่ต่างกันเพียงจุดทศนิยมของวินาที และเมื่อต่อเนื่องถึงความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซี เอช อาร์ ในรุ่นเบนซิน หนึ่งจุดแปด สามารถทำเวลาได้เท่ากับ Corolla Cross แบบเป๊ะๆที่ แปดจุดหกเก้า วินาที และถ้าแช่กันยาวๆ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซี เอช อาร์ ในรุ่นเบนซินจะสามารถเริ่มแซง Corolla Cross Hybrid ขึ้นไปได้ โดยใช้เวลาเพียง สิบสองจุดหนึ่งเก้า วินาที ขณะที่ Corolla Cross อยู่ที่ สิบสองจุดแปดห้า วินาที และถึงความเร็วปลายใน ซี เอช อาร์ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ก็เริ่มทิ้งห่าง Corolla Cross Hybrid อย่างชัดเจน เพราะใช้เวลาเร่งถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง สิบหกจุดแปดสาม วินาที จับมาเปรียบเทียบในกลุ่มของ บี เอส ยู วี ทั้งหมดจะเห็นว่าคันที่ดูจะได้เปรียบก็คือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี ทำอัตราเร่งในช่วงออกตัวถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เวลา สามจุดสองสอง วินาที ซึ่ง Corolla Cross Hybrid ก็ตามมาอย่างติดๆด้วยเวลา สามจุดสามสอง วินาที ต่อเนื่องถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องบอกว่า Corolla Cross Hybrid เมื่ออยู่ใน segment นี้สูสีกันมาก เร่งต่อไปจนถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องบอกว่าแทบจะเรียงหน้ากระดานกันเข้ามาเลย โดยมี ซี เอ็กซ์ สามสิบ นำอยู่ข้างหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เร่งต่อเนื่องถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง Corolla Cross Hybrid ดูแผ่วลงเล็กน้อย กลุ่มเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ทั้ง ซี เอช อาร์ และ เอช อาร์ วี เริ่มขยับตัวแซงขึ้นมา จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอช อาร์ วี ที่เป็นม้าตีนปลายเริ่มขยับเร็วขึ้นมา ใช้เวลา สิบห้าจุดเจ็ดเก้า วินาที ตามมาด้วย ซี เอช อาร์ ในรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี อยู่ที่ สิบหกจุดแปดสาม และปิดท้ายด้วย Corolla Cross Hybrid ที่ใช้เวลาไปถึง สิบแปดจุดสี่ วินาที โดยคันที่สามารถนำหน้าตั้งแต่ออกตัวเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ใช้เวลาถึงความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเพียง สิบห้าจุดสามแปด วินาที และถ้า Corolla Cross Hybrid มาเทียบในกลุ่มของ ซี เอส ยู วี ล่ะ จะเห็นว่าในกลุ่มนี้มีรูปแบบเครื่องยนต์ที่หลากหลาย เริ่มต้นด้วย ซี เอ็กซ์ ห้า เรานำเอาเครื่องยนต์เบนซินบล็อกเล็กสุดมาเทียบนั่นก็คือ สองพัน ซีซี ขยับมาที่ เอช เอส จะเป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แต่มาพร้อมเทอร์โบชาร์จ ส่วนของ ซี อาร์ วี เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ และ X-Trail เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สอง จุดห้า จะเห็นว่าช่วงออกตัวของรถในกลุ่มนี้ ทุกคันสามารถทำเวลาได้สูสีกัน มีคันที่ออกตัวได้นุ่มที่สุดก็คือ ซี อาร์ วี อยู่ที่ สี่จุดสามหก วินาที และเมื่อเร่งต่อถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซี อาร์ วี สองจุดสี่ ก็ยังคงนุ่มนวลต่อเนื่อง โดยมีคันที่นำตั้งแต่ออกตัวเป็น เอช เอส ส่วนคันที่ตามมาติดๆก็คือ Corolla Cross Hybrid ถึงความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันที่เริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือ X-Trail สองจุดห้า ตามมาด้วย ซี เอ็กซ์ ห้า ในรุ่น สองจุดศูนย์ และ Corolla Cross ตามมาเป็นอันดับที่ สี่ และต่อเนื่องถึงความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตำแหน่งนำยังไม่เปลี่ยน แต่ X-Trail สองจุดห้า เริ่มตามขยับเข้ามาชิดคันนำขึ้นเรื่อยๆ ซี เอ็กซ์ ห้า สองจุดศูนย์ ขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่ สาม โดย ซี อาร์ วี สองจุดสี่ ก็เริ่มมาปลายเร็วขึ้นเหมือนกัน และ Corolla Cross Hybrid ขยับมาเป็นผู้ตามหลังท้าย และต่อเนื่องถึงความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตำแหน่งคันนำไม่เปลี่ยน แต่เมื่อเทียบในเรื่องของเวลา คันที่เร็วสุดกับคันที่ช้าสุดจะเห็นว่าห่างกันอยู่ถึง สี่ วินาที โดยการทดสอบทั้งหมดทีมงานใช้การวิ่งทั้งหมด ห้า รันใน normal mode เลือก สาม รันที่ดีที่สุดมาเป็นค่าเฉลี่ย มีอัตราเร่งการตอบสนองที่แตกต่างไปตามรุ่นและประเภทของเครื่องยนต์อย่างชัดเจน เอาละครับ หลังจากที่เราได้ทดลองในรูปแบบของบรรยากาศ การทดสอบแบบสั้นๆภายในสนามทดสอบที่เป็น station ไปแล้ว คราวนี้จับเอา Corolla Cross คันนี้มาวิ่งแบบใช้งานจริงกันบ้างครับ ช่วงแรกที่ผมขับการขับขี่ภายในเมืองต้องบอกว่าช่วงล่างที่ถูกเซตให้นุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเกิดเราได้ลองในเรื่องของการเซตชุดช่วงล่างแล้วก็ตัวถังในระบบของ ที เอ็น จี เอ จะเห็นว่ามันมีความ firm แล้วก็ขับสนุกมาในคันนี้อารมณ์เปลี่ยนพอสมควรครับ เพราะว่าถูกเซตให้ในเรื่องของการบังคับการขับขี่เนี่ยความเฉียบคมของตัวชุดพวงมาลัย น้ำหนักของพวงมาลัยที่เซตให้ค่อนข้างนุ่มเบา จะให้ความรู้สึกในการขับภายในเมืองที่ดูคล่องตัวดีครับ แต่ขณะเดียวกันช่วงล่างที่ถูกเซตให้ซับแรงสั่นสะท้านสะเทือนให้เยอะเป็นพิเศษเนี่ยเวลาวิ่งผ่านลอนแล้วก็รอยต่อถนนถือว่าซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีครับ ไม่มีอาการสะท้านส่งขึ้นมาถึงตัวรถ ในการขับขี่ในช่วงทางไกลวิ่งแบบยาวๆ ความเร็วปานกลางรวมถึงความเร็วเดินทางถือว่าช่วงล่างเนี่ยผ่านเลยครับสำหรับการเดินทางไกลเสียงจากทางด้านหน้าที่มีการเซ็ตกระจกหน้าเป็นแบบ acoustic glass หรือว่ากระจกที่มีตัววัสดุ ซ้อนแบบสองชั้น คือเป็นนิรภัย แต่ว่ามีชั้นฟิล์มที่หนาเป็นพิเศษ ซึ่งก็จะทำให้เสียงลมปะทะทางด้านหน้าเนี่ยลดลงครับ แต่เสียงทางด้านข้างรวมถึงเสียงจากพื้นก็ยังชัดเกินไป ผมทดลองขับขี่ใช้งานภายในเมือง อัตราสิ้นเปลืองที่ได้เนี่ยอยู่ในช่วงย่านประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ขยับขึ้นลงอยู่ในสองตัวเลขนี้ครับ แต่เมื่อขับเดินทางไกลที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองบนหน้าจอเนี่ยออกมาอยู่ที่ระดับประมาณ ยี่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ถึง ยี่สิบสองจุดสี่ ครับ เฉลี่ยโดยรวมๆแล้วก็ประมาณ ยี่สิบสาม นิดๆ เรียกว่าใกล้เคียง Eco Sticker เลยทีเดียวครับ ขณะเดียวกันนำตัวรถคันนี้ไปวิ่งทดสอบในช่วงของการวัดอัตราเร่ง เรียกว่ากด เร่งกันเต็มๆ แล้วก็วิ่งกันยาวๆ กดแบบสุดๆครับ ก็ได้อัตราสิ้นเปลืองออกมาอยู่ที่ สิบหกจุดแปด ครับ เพราะฉะนั้นเฉลี่ยรวมของสำหรับการขับยาวๆในทุกรูปแบบของผมเลยเนี่ย ทั้งช่วงในเมืองทั้งทางไกลและถึงช่วงเร่งทดสอบอัตราสิ้นเปลืองด้วย ในทริปรวมอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า กว่ากิโลลิตรครับ ก็เรียกว่า ไม่ว่าคุณจะขับทุกรูปแบบ ขับเร่ง ขับในเมือง ขับทางไกล ก็ยังได้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ใกล้ๆ ยี่สิบ กิโลลิตรครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ในเรื่องระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน Corolla Cross คันนี้ ถือว่า เมื่อใช้งานในช่วงที่เดินทางไกลเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ระบบเรดาร์ Cruise Control ที่ช่วยรักษาระยะห่างคันหน้าโดยอัตโนมัติ เริ่มต้นทำงานที่ความเร็วเกินกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็เวลาที่เราวิ่งทางไกลยาวๆแบบนี้เนี่ย ระบบที่ช่วยประคองตัวรถให้อยู่ในเลน ก็จะเข้ามาช่วยทำงานให้ตัวรถเนี่ยอยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกลึงกลางเลนแบบอัตโนมัติครับ ในเรื่องของโหมดการขับขี่ครับ ตอนนี้ผมมีไฟอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลอง อี วี Mode ดูนะครับ ใน อี วี Mode เนี่ยด้วยการทำงานของระบบไฮบริดของ Toyota เนี่ยเป็น Full Hybrid อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมอเตอร์เนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนเลื่อนตัวรถด้วยมอเตอร์ล้วนๆได้อยู่แล้วนะครับ บนหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ของผมก็แสดงว่าดึงไฟจากแบตเตอรี่มาตอนนี้ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ เครื่องยนต์ยังไม่ติด ผมกำลังค่อยๆเติมคันเร่งอยู่นะครับ ขึ้นมาเป็น ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ เติมขึ้นมาอยู่ครับ เป็น หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ อ่า ถ้าเกินกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ระบบ อี วี Mode ก็จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติครับ ก็เรียกว่าตัวมอเตอร์ล้วนๆเนี่ยสามารถขับเคลื่อนได้ถึงความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ แล้วก็ระยะทางที่ขับได้เนี่ย ตอนนี้ขับมาประมาณ เกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรแล้วครับ ก็ยังใช้ตัว อี วี Mode ล้วนๆอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมเปิดใช้ อี วี Mode ในช่วงที่ขับเคลื่อนสลับหยุดนิ่ง แล้วก็ใช้ตำแหน่งเกียร์ที่เป็นตำแหน่ง B เนี่ยนะครับ ที่จะมีการชาร์จค่อนข้างเข้มข้นเนี่ย วิ่งเคลื่อนที่สลับหยุดนิ่งไปใน สภาพจราจรแบบกรุงเทพเนี่ย ก็เรียกว่าพอไหวครับ ตัวรถ ที่มีแบตเตอรี่อยู่พอสมควรก็จะสามารถเคลื่อนที่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆได้ครับ แต่เท่าที่ผมทดลองใช้ระบบนี้ในสภาพจราจรที่ค่อนข้างติดขัดครับ พอแบตเตอรี่ลดลงมาต่ำมากๆเนี่ย เวลาที่เราจอดหยุดรถนานๆ บางครั้งเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมา แล้วก็ดับ แล้วก็ติดขึ้นมาพร้อมกับเสียงคางที่ดังเข้ามาใน ห้องโดยสารชัดไปนิดหนึ่งฮะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมอยากได้ก็คือ auto brake hold ฮะ อันนี้เนี่ยมีต้องใช้เท้ากดเบรกโฮเอานะฮะ แต่ว่าใน segment นี้กับในรุ่นท็อปของรถในระดับราคานี้ส่วนใหญ่ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ auto brake hold มาให้แล้วนะฮะ ก็เห็นนะครับว่าใน All New Corolla Cross ที่บอกว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากตัว Toyota Corolla ที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการวางย่อย segment สำหรับกลุ่มผู้ใช้ อย่างที่บอกเลยครับว่าถ้าเกิด ซี เอช อาร์ ที่หลายคนชมในเรื่องของช่วงล่างการตอบสนองการขับขี่ความกระชับของตัวชุดพวงมาลัย ความ firm การขับสนุกของตัว ซี เอช อาร์ ที่เป็นช่วงล่างหลังแบบปีกนกมา All New Corolla Cross ส่วนที่หลายคนสงสัยเรื่องของช่วงล่างหลังที่เป็นแบบ Torsion Beam ที่มีการปรับการออกแบบใหม่แล้วการตอบสนอง เทียบกับ ซี เอช อาร์ แล้วเป็นยังไง แน่นอนครับ ซี เอช อาร์ มันขับได้ดีกว่า ในเรื่องของการตอบสนองสำหรับคนที่ชอบความสนุกสนาน ชอบการขับขี่การทรงตัวความ firm ของตัวชุดช่วงล่าง แต่ว่าช่วงล่างของ All New Corolla Cross ถือว่าปรับเซตซับแรงสั่นสะท้านได้ดีกว่า เน้นความสะดวกสบายของผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้น ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบสไตล์ของการเซตตัวรถของ ที เอ็น จี เอ ของ Toyota ที่มีกลุ่มที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ